ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ คือผากิ่วลม อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 397 เมตร ก็สูงพอสมควรแหละครับ ยืนชมวิวทิวทัศน์ ก็สวยงาม ข้างหน้าโน้นคือผาถ้ำส้วมครับ หรือภูผาขาว แถววันเป้าวันภู ทางโน้นก็ <laughs> ภูเต็มจำชื่อภูไม่ได้สักอย่าง เห็นกังหันลิบๆกังหันลม ก็คือภูยางเดี่ยวแหละครับ ในเขตตำบลล่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อย ส่วนนี้ก็เป็นภูเจ้าก้อแหละครับ ที่วัดที่มีหลวงปู่ล่าพำนักอยู่นั่น ส่วนท้ายๆนั่นก็ไม่แน่ใจ ส่วนภูนี้คือภูผาพยอมครับ ที่มีพระพุทธรูปใหญ่ นั่งเด่น เป็นสง่าอยู่บนภูลูกนี้ก็ใกล้ๆนี่แหละครับ ย้อนกลับมาที่ผมยืน ก็คือนี่แหละครับ สภาพผากิ่วลม ก็เป็นพื้นที่มากางเต็นท์นอนได้ ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่ตรงนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว เที่ยง 20 แล้วครับ ช่วงนี้แดดมากก็เลยมีไอหมอกไออะไรไอหมอกขึ้น มองไกลๆก็มีแต่เมฆหมอกไอหมอกมันเลยมองไม่ค่อยชัดเจนครับกังหันลมก็นี่แหละครับ ก็หมุนเอื่อยเอื่อยอยู่นะครับ ก็อยู่ไกลพอสมควร แต่นี่เรามองข้ามทุ่งข้ามอะไรไปมันก็เลยเหมือนไม่ไกลเท่าไหร่ ก็คงจะ 4 กิโล 5 กิโลครับ จบการชมวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี